มาจ้า วันนี้จะพามาทำกับแกล้มให้คุณสากินจ้า ด้วยความที่ถามสาว่าวันนี้จะกินอะไรคะตอนเย็นกินข้าวไหม สาก็ตอบกลับมาว่าเย็นนี้เหนื่อยๆอยากกินอะไรง่ายๆว่าสั้นเด พูดมาแบบนี้แล้วเมียก็รู้ใจทันทีก็เลยจัดให้เลยจ้า ไปตลาดซื้อหัวกุ้งมา เริ่มจากล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะ สองสามน้ำก็ว่ากันไป แล้วก็ตัดหนวดออก เพราะว่าเวลามันจะได้ไม่เกะกะเนาะ ตัดหนวดออกแล้วก็เอาไปคลุกแป้ง จะคลุกมากจะคลุกน้อยก็แล้วแต่ความชอบนะ แล้วก็เอาลงทอดเลยจ้า ตัดหนวด <laughs> หนวดก็ยังยาวหน่อยนะ ไม่รู้ว่าตัดยังไง เสร็จแล้วจ้า หน้าตาจะได้ประมาณนี้เนาะ เรามาต่อกันเมนูที่สองก็ด้วยส้มตำปลาร้านั่นเอง เมนูที่ขาดไม่ได้ ถ้าขาดไปดั้งจะยุบว่าสั้นเดอ่าตำเลยจ้า แซ่บๆ เยอะๆ เครื่องมีเท่าไหร่ใส่ไปเครื่องแน่นๆนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงเครื่องจ้ะ ไม่งั้นมันจะไม่อร่อย บ้านเราไม่เคยขาดส้มตำแล้วก็เครื่องนะ ใส่เข้าไป ผงชูรสนี่เราใส่ก่อนเลย เราไม่เคยใส่ทีหลังจ้า เดี๋ยวคนอื่นจะมาเห็นว่า เอ้ยทำไมใส่เยอะจัง เสร็จแล้วจ้า กับแกล้มของคุณสาววันนี้กินกับน้ำเก๊กฮวยอร่อยอร่อยจ้า
เวลาทานระวังหัวกุ้งทิ่มปากด้วยนะจ๊ะ